ปลาซาบะย่างเกลือเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ เรามาทำการหมักปลาซาบะด้วยเกลือกันค่ะ เราจะใช้ดอกเกลือนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เกลือธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะมีความเค็มมากกว่าดอกเกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือเราใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ดอกเกลือเราเอามาป่นให้มันละเอียดหน่อยนะคะ มันจะได้ใช้ง่ายค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ โรยแล้วก็ลูบให้ทั่วค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยเพื่อความหอมนะคะ จะใช้พริกไทยขาวพริกไทยดำก็ได้ค่ะ ตามที่เรามีในครัวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลูบๆให้มันเข้าเนื้อหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าตู้ไมโครเวฟกันค่ะ จานที่เราจะเอามาย่างปลาเราก็มาทาน้ำมันนิดนึงนะคะ ทาแค่พอไม่ให้ปลามันติดจานค่ะ ทาบางๆก็พอนะคะ เมื่อเราหมักปลาซาบะครบเวลาแล้วเราก็เอาซาบะไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ จานที่เราจะนำเข้าไมโครเวฟต้องเป็นจานที่ทนความร้อนนะคะ ไม่งั้นจานจะแตกได้นะคะ เลือกระดับความร้อนที่ไฟปานกลางค่ะ ใช้เวลาสองนาทีนะคะ กลิ่นหอมโชยมานอกตู้เลยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ ทานคู่กับขิงดองและกิมจิแก้เลี่ยนค่ะ เวลาทานเราก็บีบมะนาวใส่ไปด้วยนะคะ ทานกับข้าวญี่ปุ่นจะฟินมากๆเลยค่ะ หรือจะทานกับข้าวหอมมะลิก็เข้ากันค่ะ อร่อยมากค่ะ